โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ 4 ประตูเกียร์ Auto มาพร้อมชุดแต่ง Rocco หล่อๆ ล้อแม็กลายสีดำตัดแดงพร้อมยางดันลอป ดอกยางลุยๆ ใช้งานยาวๆ สีเดิมทั้งคันไม่เคยเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียว ได้ชุดแต่ง Rocco หล่อๆไปใช้งาน ฝาท้ายเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุด คันนี้ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักมาก่อนนะครับแม็กไลเนอร์ถ้าเอาเราใส่ให้ไปอีกหนึ่งลูก รับรองสวยเดิมจริงๆ คันนี้ Toyota Hilux Revo ปี 2018 รุ่น 2.4E 4 ประตูเกียร์ Auto ราคา 545,000 บาท พร้อมโปรโมชั่นออกรถ 5 บาทเท่านั้น ภายในหล่อหรู มาพร้อมเกียร์ Auto 6 สปีด ขับขี่สะดวกสบาย พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์วิ่งมา 90,000 โลเท่านั้นสำหรับคันนี้ ได้ 4 ประตูเกียร์ Auto หล่อๆ ชุดแต่งหล่อๆไปใช้งาน ห้องเครื่องเลี่ยม เดิมทุกจุด เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุด ฝากระโปรงไม่เคยขยับ ไม่เคยแกะทำสีนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวารถการันตี เข้าศูนย์บริการเช็คระยะตลอด Toyota Hilux Revo 4 ประตูเกียร์ Auto คันนี้ ปี 2018 ราคา 545,000 บาท พร้อมโปรโมชั่นออกรถ 5 บาท ค่างวดอยู่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้น ได้รถกระบะ 4 ประตูหล่อๆเกียร์ Auto ไปใช้งาน สนใจทักหาแอดมินตามเบอร์ติดต่อข้างล่างนี้ไว้เลยครับกราบขอบพระคุณครับ